สามสองเชิญค่ะ
บัณฑิตครูอาสาเป็นบุคคลพิเศษในใจผมเสมอ เพราะผมเชื่อว่าใครไม่เป็นบัณฑิตครูอาสาจะไม่มีโอกาสในการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าสูงส่งที่สุด วันหนึ่งอยากให้คนทั้งประเทศตั้งเป้าอยากเป็นบัณฑิตครูอาสา เพราะเป็นโอกาสทองช่วงรอยต่อระหว่างตอนเรียนหนังสือจบกับตอนไปใช้ชีวิตทำหน้าที่สมบูรณ์แบบความเป็นผู้ใหญ่ ได้มีโอกาสได้ลงไปปฏิบัติการช่วยคนอื่นที่เป็นเยาวชน เพื่อเขาจะได้มีเยาวชนอยู่ในใจตลอดชีวิต เวลาเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา เขาก็จะเป็นบันไดให้คนอื่นเหยียบขึ้นไป เขาจะมีเป้าหมายเห็นคุณค่าคน การทำหน้าที่ชีวิตที่จดจ่ออยู่ในที่สุดไม่ว่าจะบทบาทเปลี่ยนไปอย่างไรในวันหนึ่ง ก็จะกลายเป็นคนที่ทำอย่างมีคุณค่ามีความหมายความฉลาด เพราะว่าเห็นคนเป็นคน เห็นคนมีค่า บัณฑิตครูอาสาจึงเป็นคนสำคัญในสายตาผมเสมอ เป็นจุดตัดเชือกระหว่างการตัดสินใจว่าจะเลือกอุดมการณ์ที่ดีของชีวิตกับเลือกสิ่งที่ไม่มีคุณค่าชีวิต ฉะนั้นคนที่ผ่านเส้นนี้อาสาตัวบัณฑิตครูอาสาก็ผ่านเกณฑ์ขั้นที่หนึ่ง ระหว่างที่เป็นบัณฑิตครูอาสานั้นได้ทุ่มเทชีวิตทำหน้าที่ก็ทำให้เราได้รู้จักตัวเอง ได้เหยียดตัวเอง ได้พัฒนาตน ก็จะกลายเป็นทำให้เราเห็นศักยภาพ ทั้งผู้นำก็เห็นตัวเราก็เห็น เพื่อเราจะได้ถูกมอบหมายไปวางน้ำหนักชีวิตในเรื่องต่างๆต่อไปในบทบาทในอนาคต ผมหวังว่าบัณฑิตครูอาสาทุกคนนั้นจะร่วมอุดมการณ์ตลอดชีวิต ผมหวังว่าพวกเราจะกลายเป็นทายาทที่ดีของการขับเคลื่อนประเทศ ผมก็จะดูจากคนเหล่านี้ครับที่เป็นคนที่จะฝากฝังสิ่งต่างๆไว้ที่อยากทำ ความจริงถ้าได้อุดมคตินะครับ ทุกคนมีคุณวุฒิคุณสมบัติ คุณภาพที่สูงส่งในบัณฑิตครูอาสา ก็อยากให้มีงานคนละชิ้นในอนาคตที่เราจะเป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้ริเริ่ม เป็นผู้นำ ที่ขับเคลื่อนแล้วเอาทุกจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเนี่ยมาต่อกันให้งดงามในอนาคต ผมหวังว่ามองไปมองมาจะมีคนพร้อมที่จะเป็นผู้ที่เป็นทายาทที่แท้จริง บัณฑิตครูอาสาจึงมีคุณค่าทางใจต่อผมอย่างมาก ความจริงผมก็ไม่ค่อยได้อยากใกล้ชิดใครยกเว้นบัณฑิตครูอาสาครับ เพราะบัณฑิตครูอาสาคือคนที่ผ่านเกณฑ์ความตั้งใจดีนี้ แล้วก็ฝันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เห็นพวกเราอย่างลึกซึ้งแม้อยู่ไกล ถ้ามีโอกาสทำให้ผมรู้จักท่านได้มากขึ้น มีโอกาสได้เข้ามาใกล้ชิดได้เห็นความถนัดความสนใจ จะได้ช่วยกันคิดช่วยกันเปิดลู่เดินการเดินแนวทางปฏิบัติในอนาคตอีกหลายสิบปีว่าคนนี้ควรจะทำหน้าที่อะไรได้ดี ก็อยากจะเปิดทางให้นะครับ ฉันอยากให้บัณฑิตครูอาสาทุกคนมีกำลังใจในปีใหม่นี้ก็ขอให้สะท้อนคิดปีที่แล้ว ว่าถ้ากลับไปเริ่มใหม่เราจะปรับปรุงอะไรเราจะพัฒนาอะไรเราจะจัดแจงตัวเองยังไงเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การจะวัดผลได้ดีนั้นต้องทำให้ตัวเราสบายใจว่า สิ่งที่เราทำนั้นไม่ได้เป็นเพียงนำมาทำร่องรอยที่วัดไม่ได้เราต้องวัดด้วยสิ่งที่เป็นรูปธรรมผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเราจะได้สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอด หวังว่าปีหน้าบัณฑิตครูอาสาจะวางแผนวันนี้นะครับและถ้าเป็นไปได้เขียนแผนส่วนตัวมาคุยกับผมส่งมาให้ผมดูก็ได้ว่าเราอยากทำอะไรปีหน้าเพื่อให้มีผลลัพธ์ที่ดีต่องานเยาวชนสร้างชาติและงานอื่นๆที่จะรับผิดชอบต่อไป ขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปี ทองแห่งบัณฑิตครูอาสาเป็นปีที่บัณฑิตครูอาสาของเรานั้นแข็งแกร่งที่สุดเพื่อจะเป็นต้นทานให้กับคนอื่นได้ประโยชน์ต่อไปและบัณฑิตครูอาสารุ่นใหม่ๆที่กำลังจะ คืบคลานเข้ามาร่วมจะได้มีตัวอย่างรุ่นพี่บัณฑิตครูอาสาที่ทำหน้าที่ไว้อย่างดีและสิ่งที่เราทำท่ามกลางชุมชนเหล่านั้นจะกลายเป็นต้นแบบบัณฑิตครูอาสาของทั้งประเทศในที่สุดผมมีดำริวันหนึ่งว่าการศึกษาไทยเนี่ยจะเปลี่ยนไป การเรียนจะเปลี่ยนไปจากเคยเรียนอยู่จบอายุยี่สิบสองปริญญาตรีให้จบตอนสิบเก้า โดยมีวิธีการทำให้เนื้อหาการพัฒนาการเร็วขึ้นในตลอดช่วงชั้นตั้งแต่เนอร์เซอรี่อนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยและใช้สองปีสุดท้ายเนี่ยไปฝึกงาน แบบแบบ intern แพทย์เลยคือทุกอาชีพเนี่ยทุกวิชาชีพต้อง intern เหมือนแพทย์เลยแล้วกลับมารับปริญญาเป็นทางการเฉยๆแต่จบแล้วตั้งแต่ตอนยังไม่ intern แล้วไปเป็นบัณฑิตครูอาสาในประเทศให้เป็นต้นแบบคนทั้งประเทศหรืออีกคนหนึ่งก็คือเรียนต่อเลยปริญญาโทอีกสักปีหนึ่งอายุยี่สิบแล้วก็ไป intern สองปีกลับมารับปริญญายี่สิบสอง จะรับปริญญายี่สิบเอ็ดปริญญาตรีรับปริญญาโทตรียี่สิบสอง แต่ก็ต้อง intern สองปีเป็นบัณฑิตครูอาสาทั้งหมดในประเทศนี้ฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยคือต้นต้นแบบนะครับที่วันหนึ่งคนทั้งประเทศจะถูกชักจูงไปในทางที่ดีให้เขามีอุดมการณ์ใช้ชีวิตฉะนั้นต้นแบบนั้นจะต้องไม่เลือนลางต้องเป็นต้นแบบที่ดีวันนี้เราได้โอกาสทองที่เราทุ่มเทชีวิตในสิ่งที่มีค่ากับเด็กเยาวชนที่เรารับผิดชอบตรงๆถ้าผมเป็นท่านเนี่ยผมจะต้องรู้เลยว่าคนผ่านมือผมเนี่ยกี่พันคน และผมจะต้องเอาใจใส่ทำทะเบียนทำฐานข้อมูลทำวิธีการในเวลาแสนจำกัดให้สัมพันธ์ได้จนรู้ความเป็นมาเป็นไปไม่มีใครหลุดล่วงออกจากวิถีชีวิตของรอบตัวเรา ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าบัณฑิตครูอาสาของเราเนี่ยเท่าเท่ากับเป็น ผู้ดูแลคนผู้ดูแลชีวิตคน ที่สมคุณค่าบัณฑิตครูอาสาและใครผ่านมือเรานั้นเราหมายมั่นปั้นมือช่วยเขาจนถึงตลอดรอดฝั่งก็ขอฝากบัณฑิตครูอาสาที่ ริเริ่มงานที่คนก่อน ก่อนจะไปเป็นงานเพราะชีวิตมนุษย์เนี่ยบริหารตนคนงานเงิน บริหารตนเองได้ก็บริหารคนอื่นได้และก็บริหารงานและก็บริหารงบประมาณที่ต้องใช้เป็นทรัพยากรไปทำงานให้สำเร็จฉะนั้นการบริหารจึงเริ่มต้นที่บริหารตัวเองแล้วก็คนอื่นเช่น นักเรียนเยาวชนสร้างชาติที่เราดูแล หรือคนร่วมงานรอบข้างเรา บริหารผู้ใหญ่ผู้นำของเราที่อยู่รอบตัวเราให้ประสานงานกันได้หมด เพื่อเราจะได้ทำงานให้สำเร็จ ฉะนั้นก็หวังว่าเราจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในปีหน้านะครับ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสุข ความสำเร็จเป็นคนอารยะจริงๆ คืออารยะแปลว่าเจริญสูงสุด ขอให้เจริญสูงสุด สมกับชื่อเป็นอารยะสร้างชาติครับ